Hello guys สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับลุงกบอีกเช่นเคยกับ อันนี้แมพผมไปเจอแมพนี้มา Anime rails <laughs> เชี่ย Anime rails อ่ะมันมีอยู่จริง มันมีจริงไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยเดทเรียวก็มีหลายเรียวแล้วคราวนี้เป็น Anime rails ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะว่ามันเป็นยังไงฮะก็เดี๋ยวเราไปโซโล่แล้วกันเลยดีกว่าครับไป เชี่ย Anime rails อ่ะมันเป็นยังไงวะกูอยากรู้จริงๆเลย มัน <laughs> คือมันเป็นยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะมันอันนี้ ไม่เห็นภาพอ่ะต้องไปดูต้องไปเล่นดูแล้วถึงจะรู้ ทีกำลัง teleport ครับผม ไปกำลังไป อ่าฮ่า tutorial โอเค ขาย20 40แล้วก็ซื้ออะไรนะ อาวุธ แล้วก็ไปยังไงต่อ ไปซื้อ อาหาร อ๋อ ซื้ออาหารเพื่ออันนี้ให้มังกรเหรอ ซื้อมา2 อันแล้วกันตังเหลือเฟือ แล้วมันก็มีกล่องด้วยอ๋อวิธีการเล่นมีสุ่มกล่องด้วย เฮียได้พลังของไฟเยอร์โกจิต้า เดี๋ยวเอาเนื้อไปให้มังกรก่อน มันให้ยังไงอ่ะอ๋อนี่ โอเค ไปกันเลยดีกว่าเฮียมันเป็นอย่างนี้เหรอ จะไปยังไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้ เชียเจ๋งว่ะแต่เจ๋งนะเว้ยเจ๋งจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยไอเดียดีไอเดียดีไอเดียดีแม่ง ไอเหี้ยเปลี่ยนจากรางรถไฟเป็นขี่มังกรแทนว่ะ เหี้ยเอาเรื่องจัด ไก่ด้วยเราฆ่าไก่เพื่อเอาเนื้อให้มังกรได้ไหม อ๋อนี่ค่าน้ำมันใช่ไหม บ้าน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พัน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 เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรเอาอะไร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  พัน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 โอ้ พัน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  ตายแล้วเฮ้ยพัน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  พัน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  พันก่อนอื้อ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  ปัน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  ปัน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 อ้าปัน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 ไปยัง โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  ไอ้เหี้ยมันตายยากจังวะเฮ้ย อือ นี่ไงเรา ทางไม่ตายโอ้ เชี่ย เอ้ยเอ้ยเจ๋งว่ะเกมเจ๋งว่ะ เราได้อะไรวะน่ะ Planetary Dimension Bison Screen เหี้ยท่าไม้ตายว่ะ กี่พันต่อ ไปกดผิด เฮ้ยเจ๋งว่ะเกมเจ๋งว่ะมันมีท่าไม้ตายด้วย เอาเอาเหี้ย ไปต่อ กลางคืนและอันตราย แต่ตรงนั้นมี เฮ้ย หายเบอร์ มีเดกอนบอลด้วยเก็บได้ไหมเก็บได้ด้วย เยี่ย นี่ไงเฮ้ยเย็ดเคโอ้โห โอ้เย็ดเคแม่งเท่จัด นี่ไงเราดึงดึงดึง ดึงตี โอ้โหแม่ง <laughs> โคตรเจ๋งเลยเชี่ย เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี ในบ้านมีอะไรไหม ขอมีเนื้อหน่อยได้ไหมตอนนี้โอ้ชิต นี่แล้วตึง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 จ้ะพยา นี่พ่นไฟใส่ เอาไม่ใช่ แปด โอ้ ไปเชี่ยวดูเฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว นี่เรา เชี่ย ลูกอุกกาบาตว่ะ จิงสัตว์ โอ้โห นี่มีอะไรไหมไม่มีเหรอ โอเคไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ ท่านผู้ชม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แต่เจ๋งว่าไอเดียดีว่ะ มีสุ่มท่าด้วย แต่แบบพวกอาชีพไหมมันต้องกดสุ่มเป็นสปินนะครับมันต้องกดสุ่มเป็นสปินอ่ะผมก็ยังงงนิดหน่อย นี่เราถึงที่ยังเนี่ย โหต้องหาเนื้อแล้วว่ะเราต้องจอดไว้พักก่อน มาดิ นี่ไงมึงโจร ท่าไม้ตายของเพนน่ะ ใช่ป่าวะ หรือเพนถูกแล้ว ท่านี้ของเพนจำได้อยู่ นี่แล้ว หมัด คิติคอลแบ็คแฟต อีโคตรเหมือนเลยแบ็คแฟตโกจิต้า โกโจลาเวชตึงตึงตึง อ๋อถ้าโกโจลาเวชอ๋อ โอเค เข้ามาเลย นี่ไงพ่นไฟใส่เลย แล้ววิ่งไป เฮ้ย นี่มันท่าของนั่นนี่ว่า มึงเจอท่านี้กูดิท่าสุดเกรียน ลงมาได้ยังลงมาเหอะ มึงเจอท่าของเพลงกูจำชื่อท่าไม่ได้แบ็คแฟตใส่แม่งเลย ตายยัง ตายยัง แย่แต่เจ๋งนะเจ๋งว่ะเกมแม่งเจ๋งดีอะ เฮ้ย โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้ามาเลยโกโจลาวิด นี่ไงตึงตึง มาดิ แค้นมานานแล้วมา เจอท่าไม่ตายกู กินอ้าวเชี่ยอ้าวเชี่ย กินซะท่านี้เลยมึงโดนกู มา ท่าไม่ตายของเพนน่ะ กินซะ เฮ้ยนี่ไงยิงเจอหมัดแบ็คแฟต เชี่ย โกโจลาเวต ตึงจะ ไรเดอร์คิกใส่หนึ่งทีปิ้ว นี่พ่นไฟใส่เลย บินโช ที่ไหนวะ ทันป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 ัน อ้าวเฮียเอ้ย ท่า โกโจลาเวตตึง ริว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  ไรเดอร์คิกใส่ วิ่งพ่นใส่เลยมา นี่แหละมึงโดนกูนี่ มึงเจอท่าเพนกู ยังไงลงมาดิ ถึกจังวะมึงเนี่ยฮะ นี่ไงมึงเจอแบ็คแฟต ตุ้ม เอามาเลยสิวะ โกโจลาเวท ตึงตึง วู้ไรเดอร์คิกนี่ไง พ่นไฟใส่เลย เฮ้ยบินหนี นี่ แล้วก็เจอท่านี้ดูดเข้าไป <laughs> ไอ้เหี้ยท่าโคตรเกรียนเลย ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้น้อง เจอท่านี้พี่เข้าไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว กูถึกว่ะเฮ้ยนี่ไง ตึงตึง โอ้ยชนะแล้วแม่งเอ้ยกว่าจะชนะได้ ถึกว่ะ เหี้ยเราได้ท่าใหม่มา เราได้ของเพียบเลยอ่ะ เหี้ยเราไม่ใช้ก็ไม่ใช้ท่าคาตานะแล้วเราจะเอาท่านี้ไว้ที่2อันนี้ไว้ที่3 4ส่วนดากอน อันนี้ท่าบินไม่เอา เอานี้แล้วกัน เราต้องฆ่าไก่ปะ ฆ่าไก่เพื่อเอานี้ปะ เตะไก่เลยดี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  แล้วก็เอาไก่ไปให้มันกินใช่ไหม นี่เราก็ไปถึงเมืองนั้นได้แล้วดิ ตอนนี้ไปกินซะอ่ะ เนื้อไก่ได้แค่21เองอะน้อยนะ ที่กูสงสัยคือถ้าเราเดินเข้ามาข้างในมันเกิดอะไรขึ้นครับก็เราจะไปดูกันข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้าง เนี่ยเนาะขอเปิดหน่อย โอเค เจอท่านี้กูนี่ <laughs> ลอยขึ้นไปซะ เฮ้ยแต่ไอเดียดีว่ะถ้ามันทำพัฒนาอะไรต่อเรื่อยๆนี่มันโคตรสนุกเลยว่ะนี่ไง back flash ใส่เลย back flash ยังไม่จบรู้ลุกขึ้นมา โกโจลาเวท ตึงตึง ไรเดอร์คิกใส่ทีอีกทีนึง ยังไม่ตายใช่ไหมฉันรู้ตายยังไงตายแล้วโอเค โอ้โคตรไวตายเลย มาโอเค ต่อเลยนี่ เจอ <laughs> เจอท่านี้กูเอาไมตี้ไอ้เหี้ย นี่ไงแบ็คแปด แล้วก็โกโจลาเวต มา ตึง ตึงตึงตึง เจ้าหัว เตะใส่เลยมาดิลุกขึ้นมา ตายยัง ตายแล้วเหรอ นี่เราแล้วในอันนี้ด้วยไอ อะไรวะ กด E เพื่อ pick up เอาไข่ดราก้อนบอลมา เราได้ผ้ามาอีกแล้ว โดเมนวอย เหี้ยได้ domain expansion ว่ะ เจ๋ง นี่มานี่มานี่มา เบอร์0ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ นี่อะไรหนังสือเหรอ โหเราขึ้นไปบนตึกได้นะเนี่ย ได้ของมาเพียบเลยว่ะ เฮียปราสาทเราโชคดีขนาดนั้นเลยเจอปราสาทอะปราสาทอะไรไม่รู้อะ อ๋อมันโดดสองชั้นได้โอเค ครับ น่าจะเอาไปขายมั้งไอ้พวกลูกบอลอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เพิ่งเล่นครั้งแรกงงเอาเชียเอ้ย เอา โอเคโห เฮ้ยเนื้อ ให้มังกรได้เอ้ย โหขายได้แน่นอน อุ้ยกล่องแดงนี่น่าจะของดีสแลชบาลาด ถ้าบาลาดนี่มันน่าจะดี ขอเช็คก่อนไม่มีใช่ไหม มีข้างบนมีข้างบนมี อะไร ดีหมดขึ้นไปชั้นบนเลย เค ยังไปได้ไปไหนได้ไม่ไกลเลยอยู่ตรงนี้อยู่เลย โอเค กินยากลำบากจริงๆกู เอา โอเคครับเดี๋ยวก็จะถึงชั้นบนสุดเราต้องถึงชั้นบนสุดให้ได้ ใกล้ถึงละ มันมีของดีอยู่ข้างบนนี้นี่แหละ เอ๊ะมันขึ้นยังไงวะถ้างั้น เว้ย แล้วมันจะขึ้นยังไงวะถ้างั้น ขึ้นไม่เป็น ไอ้เหี้ยขึ้นไม่เป็น มันขึ้นลำบากมากเลยนะ ถ้ามันมีกล่องแดงข้างบนน่ะมันขึ้นยังไงอ่ะ โอ้ช่างมันเถอะไปก็ได้ เราได้ skill สุด เรียนมาละ Gravity Meteor เอาเนื้อให้มังกรแล้วเราไปเลยดีกว่า นี่ครับมังกรเอาไปเลย ปีดเลย โอเคไปต่อเสีย โอเคไปต่อแล้วครับ เดี๋ยวฆ่าไก่กันดีกว่าฆ่าไก่แล้วเราจะได้เดินทางอย่างสะดวก แต่กินกินกินเลยกินเลย จะได้ไปต่อ เฮ้ย โอ้ หมัดนี้เอาไปแดก เอ้ย แบ็คแบท โอ้โห โอ้โจลาเวท ตึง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  ไรได้คิก มึงดูมึงโดนกู อ้าวตายตายแล้วเนี่ย เฮ้ย Infinity Castle ว่ะ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมไปดีกว่าไม่พร้อม มีอะไรเปล่า โอเคไม่น่ามีอะไรเนาะก็ไปเลยดีกว่า โอเค ยี่เกมมันว่ะเฮ้ยมันจริงๆ โอเคไม่น่ามีอะไรเรา เล่นจนกว่าเราจะตายเนี่ย เฮ้ยถึงแล้ว อะไรขายได้บ้างอะลองดูดิ จะลองดูนะลองดู เวอร์ แล้วขายยังไงนะออกไง ไอ้เหี้ยแล้วขายยังไง ไม่บอกกูสักนิดเลยเหรอเฮ้ย แล้วมันขายยังไงวะ อ๋อกด E ตอบ E น่าละ ตอบ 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 ถ้าเราสะสมครบทุก7ลูกอ่ะมันจะได้อะไรวะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเอาขายไปก่อน ขายไม่ได้ใช่ไหมถ้าพวกท่าคงไม่ได้ ถือเวท เฮ้ย ยิดเค สิงศาสตร์ เรามีตัง40 บาท เรามีตังเยอะพอที่จะซื้อเดี๋ยวซื้อเนื้อให้มังกรดีกว่า เอาให้มันเต็ม100แล้วกันเดี๋ยวสะสมให้มันเต็ม100ก่อน จ่ายคิว1 2 3โอเค เอาให้มังกรกิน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  ครบ100แล้วสี่ชิ้นก็มังกรก็ไปได้ต่อแล้วสินะโอเค มันไปกันเลย ไปจิงโค ดือตื้อดือตาเตโจ มาโคโลกเหนือเนี่ย ไม่มีปราสาทด้วยเอาว่า เวลาปลูกปราสาทแล้ว นี่ไงมึง โดนท่าพีนกูท่าไม่อย่างเกรียนเลยศัตรูแทบทำอะไรไม่ได้ ตายยังไงยังเหรอ นี่ไงมึงแบ็คแฟต เข้ามาเลยน้อง โกโจลาเวตตึง ตึงตึง วู้หมุนเลยนะคลิกใจ ตายยัง โอ้ตายแล้วโอเค นี่ไง โดนท่านี้เข้าไป ฮีทเวฟแคนนอน สนามบิสคัต โอ้โหท่านี้ โอเค นี่ไง <laughs> เจอท่าเพนหน่อยเป็นไง ตายยัง มองเท่งครับพี่น้อง จะไม่เข้ากูจะไม่เข้าไปด่าน Infinity Castle แน่นอน ไม่ปลอดภัย โอเคเราถึงที่ตรงนี้แล้ว เราไปดูไหมดูหน่อยไหม เจอที่ไหนก็ไปดูเข้าไปดูทุกที่ โอ้ เลียวอีเทนไข่ ตายซะไอสัตว์ โกโจละเวทตึงย่อ ตึงตึงตึง วู้ นี่แล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ ทุบเลย ถ้าไม่ตายสุดยอด โจโกสแลม เอานี่ไปกินเฮ้ย ถึกจังวะเฮ้ย โอ้โกโจลาเวตตึง <laughs> ตาย แม่งโคตรถึกเลยเฮีย โอเค เราเดินทางมาอย่างไกลนะครับ แบบแต่ผมตายแล้ว แต่แบบเฮ้ยเกมนี้แม่งสนุกสุดยอดเลยนะเว้ยแม่งแนะนำให้มาเล่นกันนะฮะเล่นกันเยอะๆนะ เพราะว่าแบบ <laughs> แม่งสุ่มท่าไม้ตายให้เราด้วยเว้ยแบบโคตรเจ๋งเลยอ่ะแม่งเจ๋งมากเลยแบบเนี้ยโอเคสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ See you ในทำไก่บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้า สนุกโคตรเลยมาแนะนำนะครับไปกับแมพที่มีชื่อว่า Anime Rails นะครับผม เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย